แล้วสังเกตดูทางนี้นะครับนี่ โอ้ป่าตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะลึกแล้วก็ทึบเหมือนกันนะครับก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปริศนานะครับผมที่เราก็ยังต้องเก็บไว้ก่อนนะฮะ เพราะดูค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควรเลยนะครับถ้าเราจะเข้าไปในตอนนี้นะครับผมโอ้ตอนนี้นะครับ นี่พี่ก๊อฟอยู่ตรงหน้ารูเลยนะครับ มันเป็นโพรงอะไรเพื่อนๆโอ้แล้วดูสภาพของเขาครับ นี่นะตอนเนี้ยเขามีขอนไม้หนุนอยู่นะ โอ้แต่ว่าเก่าพอสมควรเลยเนี่ยเฮ้ย พี่ก๊อฟมาเนี่ยเพิ่งเจอเนี่ยนี่เราเจอน้ำแล้วเพื่อนๆ โอ้เดี๋ยวลงไปได้ไหมเนี่ยคือแม่น้ำที่อยู่ในป่าที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์อย่างนี้นะครับมันทำให้เราสามารถคิดได้เลยครับว่าอาจจะมีสัตว์ร้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นงูเหลือมนะหรือจระเข้หรือเปล่านะคือตอนนี้พี่ก๊อฟยังไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะแต่ว่าคือกลัวไว้ก่อนแล้วนะเพราะว่าดูเขาอุดมสมบูรณ์มากๆเลยเพื่อนๆ โหไม่น่าเชื่อนะครับเพื่อนๆเดินแป๊บเดียวนะครับเราเจอแหล่งน้ำด้วยนะซึ่งแปลกมากๆนะครับครั้งที่แล้วนะครับพี่ก๊อฟไม่เจอแหล่งน้ำนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ก๊อฟไม่ได้เดินเข้ามาลึกขนาดนี้นะครับผม โอ้ถือว่าป่าตรงนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็พี่ก๊อฟนะครับได้ข้อมูลคร่าวๆมาเหมือนกันนะครับว่าป่าตรงนี้มีเนื้อที่ถึง400ไร่เลยนะซึ่งทีแรกพี่ก๊อฟก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าขนาดของเขาเนี่ยกว้างตามที่พี่ก๊อฟได้คำบอกเล่าหรือเปล่านะแต่พอมาเห็นอย่างนี้แล้วโหยังมีอะไรเยอะเลยที่เรายังไม่เห็นอ่ะโหดูครับตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่ก๊อฟหลงมาตรงไหนนะครับเนี่ย โห เฮ้ย เจออีกแล้ว โอ้แล้วเป็นโพรงด้วยนะครับเพื่อนๆ ดูต้นไม้ข้างบนสิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ก๊อฟบังแสงกล้องก่อนนี่ เห็นไหม อุ้ยเห็นเป็นเหมือนแบบกิ่งไม้เป็นเถาวัลย์อ่ะ อุ้ยอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเราต้องถอยออกจากตรงนี้ก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดเราเจอแหล่งน้ำครับแน่นอนครับอาจจะต้องมีสัตว์นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีพิษหรือเปล่านะฮะอยู่บริเวณนี้แน่นอนเลยโอ้สุดยอดเลยนะเพื่อนๆวันนี้นะมาเกินคาดเลยนะเนี่ยที่ขนาดยังไม่ได้บินโดรนดูสภาพข้างบนนะ โอ้ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ พี่ก๊อฟก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ในระหว่างที่เรากำลังรอให้ลมสงบก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะบินโดรนดูพื้นที่บริเวณนี้กันนะครับโอ้ตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟมาเจอต้นไม้ต้นนี้ครับโอ้เพื่อนๆดูสิครับ ต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่มากๆอ่ะแล้วดูกิ่งก้านสาขาเขาสิโอ้โหเขาแผ่แบบกระจายกว้างมากนะแล้วดูกิ่งข้างบนนะครับ เฉพาะกิ่งเนี่ยใหญ่มากๆนะดีไม่ดีนะใหญ่เท่าขาพี่ก๊อฟสองข้างเลยหรือเปล่าเนี่ยแสดงว่าต้นไม้ต้นนี้ต้องอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีแน่นอนอ่ะดูสิแค่กิ่งก็ใหญ่กว่ามากๆแล้วอ่ะแล้วใกล้ๆกันนะครับมีเถาวัลย์นะฮะโอ้แถวๆนี้ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากๆเลยเนี่ยแต่ตอนนี้พี่ก๊อฟสงสัยมากเลยว่าต้นนี้คือต้นอะไรถ้าเพื่อนๆน้องๆมีใครรู้จักต้นนี้นะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะผมดูสิต้นใหญ่มากๆอ่ะ คือตอนนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าบริเวณนี้พี่ก๊อฟไม่เคยมาเลยนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆที่สังเกตนะฮะแล้วก็ติดตามคลิปพี่ก๊อฟมาตลอดนะครับก็จะรู้เลยว่าบริเวณนี้เห็นไหมคือมันไม่ผ่านตาเลยนะ ไม่เคยมีออกในคลิปพี่ก๊อฟเลยนะครับโอ้ดูต้นไม้นี่สิครับดูเถาวัลย์ที่เลื้อยผ่านเขา โห โอ้บรรยากาศเนี่ยถือว่าดีมากๆนะเพื่อนๆอุดมสมบูรณ์นะครับและที่สำคัญเนี่ยมีแต่ต้นไม้เยอะมากๆเลยนะครับมันเป็นอะไรที่ดีมากๆอ่ะเฮ้ยพี่ก๊อฟคิดออกแล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติเรามาทำคลิปเอาชีวิตรอดที่นี่เนี่ยน่าจะ work นะเพื่อนๆมีใครเห็นด้วยป่ะครับถ้ามีใครเห็นด้วยนะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผมอุ้ยดีมากๆเลยอ่ะสุดยอดโอเคครับตอนนี้พี่ก๊อฟเดินทะลุมาอีกทางนึงนะครับผมเฮ้ยซึ่งเป็น ดินนะครับโหดูสิ เฮ้ยเหมือนพี่ก๊อฟจะเจอทางนะครับ แต่ว่ามันเป็นทางที่แบบมันก็ยังเวิ้งว้างอยู่อ่ะมันไม่มีบ้านคนนะ แต่เหมือนเป็นทางแล้วล่ะ ตอนนี้นะครับอย่างน้อยเราเจอถนนแล้วนะครับคิดว่าเราน่าจะไม่หลงแล้วนะครับผมแต่ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะว่าณตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟก็ยังไม่เห็นบ้านนะครับหรือเห็นเสาไฟฟ้าเสาโทรศัพท์หรือสายไฟหรืออะไรเลยนะฮะที่จะบ่งบอกว่าเราใกล้เข้ามาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับเพราะณตอนนี้อย่างที่บอกครับว่าเป็นพื้นที่ที่พี่ก๊อฟไม่เคยมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับจะต้องเดินสำรวจต่อไปอีกหน่อยนะครับผมแล้วก็จนกว่านะครับลมจะดีกว่านี้สักหน่อยนะฮะเราถึงจะเอาโดรนนะครับบินขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะดูนะครับว่าบริเวณเนี้ยมีอะไรตามที่พี่ก๊อฟได้ข้อมูลมาจริงๆหรือเปล่านะผม
A few moments later.
โอเคครับณตอนนี้นะครับรู้สึกว่าลมเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาบางลงมากๆแล้วนะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวว่านะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเอาโดรนนะครับผมลองบินขึ้นสำรวจดูนะครับว่าบริเวณนี้เป็นยังไงบ้างนะครับและที่สำคัญนะครับที่พี่ก๊อฟได้ยินข้อมูลเนี่ยมันจะตรงแล้วก็จริงตามที่ชาวบ้านได้บอกหรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวเราบินขึ้นไปดูครับ โอเคครับตอนนี้โดรนขึ้นแล้วนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับโดรนได้บินขึ้นแล้วนะครับ เฮ้ยเพื่อนๆครับตอนนี้ครับโดรนเราติดอยู่บนต้นไม้ครับผม โอ้ตอนนี้ภาพยังค้างเลยอะทำไงดีเนี่ย โหตายแล้วครับ แล้วต้นไม้นี่สูงมากๆเลยเพื่อนๆเฮ้ยเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะต้องหาทางนะครับเอาโดรนมาก่อนนะครับโหตอนนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่วิกฤตมากเลยนะครับคือตอนนี้นะครับภาพยังบันทึกอยู่นะครับผมคือเมื่อกี้นะครับอุบิเหตุมากๆนะครับอยู่ๆนะครับมีลมกรรโชกมานะครับพัดทำให้โดรนของเรานะครับไปติดอยู่บนยอดไม้นู่นเลยครับเพื่อนๆนู่นเลยครับกิ่งสุดนู่นเลยอะ โอ้ตายแล้วเราจะเอาไงเนี่ย โหยงานเข้าของจริงแล้วเพื่อนๆตอนนี้คือตอนนี้ต้นไม้นะครับสูงเนี่ยร่มๆ 40-50 เมตรเลยนะครับมันเป็นอะไรที่ขนาดว่าแบบพยายามไม่ประมาทแล้วนะครับเพื่อนๆแต่เมื่อกี้นะฮะในขณะที่บินไปนะครับมีลมพัดเข้ามานะครับทำให้โดรนของเราเสียหลักนะครับแล้วก็ไปชนกับกิ่งไม้แล้วก็เกี่ยวตรงนั้นเลยนะครับผมไม่สามารถขยับออกมาได้นะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟต้องหาทางก่อนนะแป๊บนึง
A few minutes later.
โอ้ยตอนนี้นะครับเพื่อนๆคือโดรนนะครับยังไม่ดับนะครับผมเดี๋ยวพี่ก๊อฟให้ดูหน้าจอนะครับนี่ครับนี่คือหน้าจอของเขานะครับคือโดรนยังไม่ดับนะครับแต่ไม่สามารถบินขึ้นได้เพราะว่ามันมีแจ้งว่าระบบ error นะครับณตอนนี้เพราะว่ามีกิ่งไม้พันอยู่นะครับผมเดี๋ยวพี่ก๊อฟนะครับจะทำการเข้าไปเก็บโดรนนะครับโดยที่พี่ก๊อฟก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาอยู่ลึกขนาดไหนนะครับแต่เมื่อกี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนลมนะครับพัดกิ่งไม้โยกนะครับทำให้โดรนเนี่ยตกลงมาแล้วนะครับนี่นะครับซึ่งอยู่ข้างในนี้นะครับผม ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้แหละที่มีกิ่งไม้มาฟาดโดรนเราตกลงไปนะฮะ แต่ตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟต้องให้ผู้ช่วยนะครับซึ่งมีเพื่อนๆน้องๆนะครับถามมาหลายคนมากๆนะครับว่าคนที่เป็นคนถือกล้องให้พี่ก๊อฟเนี่ยคือใครนะครับวันนี้ได้เวลาเปิดตัวเขาแล้วนะครับหลังจากที่เขาอายนะครับไม่กล้าออกกล้องมานานแสนนานและคนคนนั้นก็คือนี่ครับผมนี่คือ พี่เติ้ลนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟกับพี่เติ้ลนะครับเดินเข้าไปนะฮะ ในป่าที่มีโดรนตกนะครับโหซึ่งเป็นอะไรที่ แย่มากๆเลยนะครับเราไม่สามารถที่จะกะเกณฑ์ได้อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆว่าเล่นโดรนเนี่ย อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ และตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟต้องให้พี่เติ้ลเดินไปนะครับเพราะว่าพี่ก๊อฟจะต้องหาตำแหน่งนะครับซึ่งณตอนนี้โดรนก็ยังไม่ดับนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ แต่ โอ้โห เดี๋ยวเราดูก่อนอ๋อ นี่ตอนนี้เราเดินมาใกล้กับโคนต้นที่เขาตกแล้วนะครับ ไป ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพื่อนๆที่ตอนนี้นะครับโดรนของเรานะครับตกลงมานะครับก็ยังดีกว่าเขาค้างอยู่ข้างบนนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสภาพของเขาเป็นไงนะครับณตอนนี้ แต่เครื่องยังไม่ดับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะลองติดเครื่องดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่าใบพัดเขาหมุนหรือเปล่าจะได้รู้ตำแหน่งเขานะจะได้ยินเสียง เนี่ยมันตกไปแถวเนี้ยเติ้ล
ตอนนี้เลยเหรอครับ
ใช่ใช่ก่อนนี้แหละ เดี๋ยวพี่เติ้ลนะครับจะเดินอ้อมไปทางนึงครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเดินโอ้โหแต่ไม่รู้จะอ้อมไปได้ไงนะฮะ มือนึงก็ถือกล้องอีกมือนึงก็ถือรีโมท โอ้ย จะเป็นไงบ้างเนี่ย คือเมื่อกี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับในจังหวะที่กิ่งไม้ฟาดโดรนของเรานะครับโอ้โหแค่เสี้ยววินาทีเดียวนะฮะคือตอนแรกพี่ก๊อฟคิดว่าพ้นแล้วนะเอาไปเอามาฟาดเพี้ยเดียวนะฮะตกเลยอ่ะ โอ้ยตอนนี้นะครับพี่เติ้ล ยังไม่เจอนะครับส่วนพี่ก๊อฟก็ โห เอาไปมาเราจะหลงกันไหมเนี่ย นี่นะครับตอนนี้ โดรนก็ยังไม่ดับนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะลองกดปุ่ม take off นะครับ บินขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะลองดูว่าเขาจะสามารถทำงานหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟกดปุ่ม take off นะครับแต่เขาไม่ทำงานแล้วนะครับแต่คือเครื่องก็ยังไม่ดับนะหน้าจอก็ยังทำงานอยู่ตามที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับนี่นะครับตอนนี้เขายังอยู่ บริเวณนี้อยู่เลยนะครับ หันหน้าออกไปทางเหนือใต้ออกทางที่ตะวันออกด้วยนะครับ เฮ้ย อยู่ไหนล่ะทีเนี้ย